เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ค่ายสุดท้าย สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่ากัน เรื่องที่จะเล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นผมเป็นนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ในภาคเหนือ ในช่วงปลายเทอม มีการจัดค่ายลูกเสือ และพักแรมสามวันสองคืน ในปีนั้น ค่ายที่โรงเรียนได้ใช้ประจำกลับปิดปรับปรุง ทางโรงเรียนจึงต้องหาที่เข้าค่ายใหม่ และได้ค่ายที่ชื่อว่า ค่ายดอยลับฟ้า เป็นค่ายที่อยู่ลึกในหุบเขา ใช้เวลานั่งรถเข้าไปกว่าสามชั่วโมง แถมทางเข้ายังเป็นทางลูกรัง ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และไฟฟ้า มีแค่เครื่องปั่นไฟที่เปิดไม่เกินสี่ทุ่ม พอพวกเรามาถึงที่ค่าย ค่ายนั้นดูเก่ามาก บ้านพักเป็นบ้านไม้ พวกเรากว่า สี่สิบ คน ถูกแยกให้นอนเป็นกลุ่มในบ้านพักไม้ ผมได้นอนกับเพื่อนสี่คน มี แมน โน้ต เอิร์ธ และวิน พอคุณครูจัดแจงทุกอย่างเสร็จ พวกเราก็ทำกิจกรรมกันไปจนถึงเย็น ในตอนดึกนั้น ทุกคนสนุกกับกิจกรรมรอบกองไฟกัน ยกเว้น แมนที่ดูเงียบผิดปกติ พอเห็นแมนเป็นแบบนั้น ผมก็ได้ถามแมนว่าเป็นอะไร เขาบอกว่า เขารู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนเดินผ่านอาคารไม้กลางค่าย ที่เป็นเรือนไทยเก่าสองชั้น ที่ถูกปิดไว้ไม่ให้ใครเข้า พอได้ยินอย่างนั้น ผมก็บอกกับแมนไป ว่าคิดมากน่า คงจะไม่ชินมากกว่า เพราะค่ายนี้มันต่างจากค่ายที่เราเคยไปประจำ พอแมนได้ยินอย่างนั้น เขาก็พยักหน้า คืนนั้น หลังจากที่ทำกิจกรรมทั้งหมดเสร็จ คุณครูก็ให้แยกย้ายกันไปนอน ในห้องนอนนั้น จะมีเตียงสองชั้นอยู่สองตัว และมีเตียงเดี่ยวอยู่หนึ่งตัว ผมได้นอนที่เตียงเดี่ยว เมื่อถึงเวลาสี่ทุ่ม ไฟก็ได้ดับลง และพวกเราก็นอนกัน แต่พอนอนหลับไปสักพัก ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงขูดไม้ที่ใต้เตียง เหมือนมีเล็บข่วนจากด้านล่าง ด้วยความสงสัย ผมจึงแอบส่องดู และผมก็เห็น ผมเห็นเหมือนเงาคนขดตัวอยู่ใต้เตียง ผมตกใจมาก และรีบเปิดไฟฉาย แต่พอไฟส่องไปยังจุดนั้น ก็ไม่มีอะไรอยู่เลย พอเห็นแบบนั้น ผมก็รีบคลุมโปงและจับพระที่ห้อยคอไว้แน่น และภาวนาให้พระท่านคุ้มครองด้วย วันรุ่งขึ้น ผมตื่นขึ้นมา ผมก็ได้เล่าเรื่องเมื่อคืนให้เพื่อนฟัง พอทุกคนฟังจบ ทุกคนก็บอกว่า ผมคิดไปเองหรือเปล่า แล้วก็หัวเราะกัน แต่แมนนั้น พอได้ยินที่ผมเล่า สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนทันที เหมือนเขาจะตกใจ แล้วพูดขึ้นท่ามกลางเสียงหัวเราะของเพื่อนคนอื่นว่า เมื่อคืน เขาฝันถึงเด็กผู้หญิงในชุดลูกเสือคนหนึ่ง เธอนั่งบนพื้น และมองขึ้นมาที่เตียงชั้นสองที่เขานอนอยู่ ในฝัน ถึงในห้องจะมืดมาก แต่แมนก็เห็นหน้าของเธอได้ชัดเจน หน้าของเธอซีดขาว ดวงตาของเธอเป็นสีดำ ทั้งหมด เธอพูดกับเขาเบาๆว่า พวกหนูยังไม่ไปไหน พอได้ยินอย่างนั้น เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้น พร้อมกับเห็นผมส่องไฟฉายด้วย แต่เขาก็ไม่กล้าทัก กลัวว่าผมจะกลัว และกะว่าจะมาเล่าให้ฟังในตอนเช้า ตอนแรก แมนก็คิดว่าแค่ฝัน แต่พอได้ยินผมเล่าขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำให้แมนกลัวเป็นอย่างมาก และผมเองที่ตอนนั้นก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกัน ในวันที่สองของการพักแรม พวกเราได้ทำกิจกรรมกัน ในตอนเช้า และช่วงบ่ายนั้น ครูก็ได้ให้จับกลุ่ม เพื่อจะพาเดินป่าไปริมลำธาร แต่ในขณะที่เดินไปนั้น เอิร์ธเพื่อนในกลุ่มของผม เขาเกิดปวดฉี่ และแอบแยกจากกลุ่มไป พวกเราคิดว่าคงไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ตามมา แต่แล้ว เอิร์ธเขาก็หายไปนานจนผิดสังเกต พวกเราจึงรีบไปบอกกับครู พอเกิดเรื่องขึ้น พวกเราก็โดนครูตำหนิใหญ่เลย และเรื่องราวก็วุ่นวายขึ้นด้วย คุณครูได้สั่งให้นักเรียนอยู่กับครูผู้หญิง ส่วนครูผู้ชายกับเจ้าหน้าที่นั้นจะออกไปตามหา พอครูกับเจ้าหน้าที่เข้าไปสักพัก ก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง เดินออกมาพร้อมกับรองเท้าหนึ่งคู่ คาดว่าจะเป็นของเอิร์ธ และผมก็แอบได้ยิน ที่เจ้าหน้าที่คุยกับครูอีกว่า ตอนนี้เจอแค่รองเท้า คงจะต้องออกไปพาทีมมาช่วยค้นหาเพิ่ม เพราะที่นี่อยู่ติดกับป่า ถ้าปล่อยไว้นานจะแย่เอา วันนั้น พวกเราที่เหลือก็ไม่ได้ทำอะไร จนถึงตอนดึก พวกเราก็เข้านอนกัน และพอนอนไปได้สักพัก ผมก็ได้ฝันขึ้นอีก แต่คราวนี้ในฝันนั้น ผมยืนอยู่หน้าอาคารไม้กลางค่าย เห็นเด็กกลุ่มใหญ่ในชุดลูกเสือ นั่งเงียบๆ และมีครูฝึกชายแก่ในชุดยุคเก่า พูดกับเด็กๆว่า หันไปดูเพื่อนใหม่สิ พอคำพูดนั้นจบ ทุกคนก็หันหัวกลับมามองที่ผม ดวงตาสีดำจ้องมองมาที่ผม และพูดพร้อมกันว่า มานั่งด้วยกันสิ ผมตกใจตื่นขึ้น และหายใจไม่เป็นจังหวะ ด้วยความกลัวจึงทำให้ผมปวดฉี่ขึ้น ผมจึงเปิดไฟฉาย และจะไปปลุกเพื่อนให้ไปส่งที่ห้องน้ำ แต่ผมก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะโน้ตได้หายไปจากที่เตียง ตอนแรก ผมก็คิดว่าโน้ตจะไปเข้าห้องน้ำ แต่พอส่องไฟไปที่เพื่อนคนอื่น ก็เห็นว่ายังนอนอยู่ที่เตียง ผมจึงเดินออกไปจากห้อง และไปถามกับครูเวรว่า โน้ตไปเข้าห้องน้ำหรอครับครู แต่ครูที่นั่งเฝ้าอยู่นั้น ก็บอกกับผมว่า ครูยังไม่เห็นใครออกจากห้องเลยนะ เพิ่งจะเห็นเธอนี่แหละ พอได้ยินแบบนั้น ผมก็บอกครูไปด้วยความกังวลว่า เมื่อกี้ผมจะไปชวนโน้ตให้มาส่งไปห้องน้ำ แต่พอส่องไฟไปก็ไม่เจอโน้ตนอนอยู่แล้วครับ พอครูได้ยินอย่างนั้น ครูก็รีบลุกเข้าไปตรวจในห้องทันที และก็เป็นอย่างที่ผมบอกจริงๆ พอไม่เห็นโน้ตนอนอยู่ ครูจึงได้พาผมไปด้วย เพราะว่าครูจะไปบอกกับเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าตรงห้องน้ำว่ามีเด็กหาย และผมก็ปวดฉี่มากๆด้วย พอไปถึงครูก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่ามีเด็กหายอีกคน เจ้าหน้าที่เขาก็ประสานงานไปที่ชุดที่ตามมาหาอยู่ในตอนนี้ พอผมฉี่เสร็จ ครูก็พาผมไปส่งที่ห้อง ก่อนจะถึงที่ห้อง ครูก็บอกกับผมว่า ห้ามไปบอกนักเรียนคนอื่นนะ ไปถึงก็นอนเลย ถ้าทุกคนตื่นตระหนกกัน สถานการณ์จะแย่ไปมากกว่าเดิม ถ้ามีอะไรก็มาบอกครู ครูเฝ้าอยู่ที่ด้านนอกตลอด พอได้ยินแบบนั้น ผมก็ตอบรับครูไป และเข้าไปนอน แต่พอนอนไปสักพัก ผมก็ฝันอีกครั้ง ครั้งนี้ผมฝันถึงเด็กผู้หญิงคนเดิม เขาเดินเข้ามา แล้วพูดว่า ช่วยพวกหนูด้วย พวกหนูอยากกลับบ้าน หลังจากนั้น ผมก็สะดุ้งตื่น และนอนไม่หลับจนถึงเช้าเลย พอรุ่งเช้าวันที่สาม ครูก็ได้แจ้งว่า เจอเพื่อนทั้งสองที่หายไปแล้ว และให้เก็บของเพื่อเดินทางกลับในทันที หลังจากที่กลับมาจากเข้าค่าย เอิร์ธกับโน้ตก็หายตัวไปเกือบเดือน เพราะต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล พอทั้งสองกลับมา ผมและเพื่อนๆคนอื่น ก็ได้เข้าไปถามถึงเหตุการณ์ในวันนั้น เอิร์ธที่หายตัวไปก่อนก็ได้เล่าว่า หลังจากที่แอบออกไปเพื่อที่จะฉี่ พอฉี่เสร็จ เขาก็รีบเดินตามมา และเห็นเพื่อนๆเดินอยู่ห่างๆ พอเขาเดินเข้ามาใกล้ๆ ก็รู้สึกแปลกๆ เพราะชุดที่ใส่นั้น มันมีรอยไหม้และเก่ามาก แต่จู่ๆ แถวที่เดินอยู่ ที่เอิร์ธคิดว่าเป็นเพื่อนๆของเขา ก็หยุดเดิน และหันหลังกลับมามอง แต่พวกเขานั้น หันกลับมาแค่หัว และพูดกับเอิร์ธว่า มาเข้าแถวสิ พอเอิร์ธเห็นแบบนั้น เขาก็วิ่งหนีออกมา จนหลงเข้าไปในป่า ส่วนโน้ตนั้น เขาก็เล่าว่า คืนนั้น เขาก็เข้านอนพร้อมกับพวกเรา แต่คืนนั้นเขาฝัน เขาฝันว่า เขาเดินไปเจอกับอาคารไม้เก่าๆ และมีนักเรียนนั่งเรียนอยู่ในห้อง แต่จู่ๆ อาคารก็ได้ลุกไหม้ขึ้น คนในนั้นตัวติดไฟ และพยายามหนีตายกัน และอยู่ๆเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้น แล้วพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ที่หน้าอาคารที่เขาเห็นในฝัน แต่ตอนนี้มันเหลือแต่ซากที่ไหม้ และพอตาปรับแสงได้ เขาก็เห็นเงาหลายคนยืนอยู่ที่หน้าอาคารนั้น แล้วพูดพร้อมกันว่า ช่วยด้วย พวกเราติดอยู่ที่นี่ พอเสียงพูดจบ โน้ตก็ไม่รอช้า รีบวิ่งหนีด้วยความกลัว โน้ตวิ่งไปสักพัก และได้ไปชนกับอะไรบางอย่าง จนล้มลง พอมองไปก็เป็นเอิร์ธที่กำลังทำสีหน้าหวาดกลัวไม่แพ้กัน จากนั้นทั้งสองก็พากันเดินเพื่อหาทางออก แต่เดินเท่าไหร่ก็หาทางออกไม่เจอ และมีเสียงกรีดร้องโหยหวน ดังขึ้นรอบทิศทางพวกเขา จนทั้งสองนั่งลงกอดกัน และร้องไห้ เพราะคิดว่าคงจะไม่รอดแล้ว แต่จู่ๆ เสียงทุกอย่างก็เงียบลง และมีเสียงของคนแก่พูดขึ้น ไอ้หนูเอ๋ย ตามตากับยายมา เดี๋ยวตากับยายจะพาออกไป พอได้ยินแบบนั้น เอิร์ธกับโน้ตก็ลืมตาขึ้น เห็นเป็นตากับยายยืนอยู่ และยิ้มให้ด้วยความอบอุ่น ทั้งสองจึงลุกขึ้น และเดินตามตากับยายไป จนเดินมาได้แค่ไม่นาน ก็เจอกับครูและเจ้าหน้าที่ ก่อนจะเป็นลมไป พอเล่าจบ พวกเราที่ฟังแล้วก็ขนลุกซู่ เพราะแถวนั้นไม่มีบ้านคน ไม่มีทางจะมีคนแก่เข้ามาช่วยได้ หลังจากเกิดเรื่องขึ้น ค่ายนั้นก็ประกาศปิดถาวร และไม่ได้ยินข่าวอะไรเกี่ยวกับที่นั่น อีกเลย